ฟังเรื่องนะครับที่โค้ชแม่หญิงได้พูดคุยในช่วงแรกๆนะครับที่ได้คุยก็คือช่วงแรกก่อนครับคือเรื่องของพระองค์ท่านจริงผมก็อ่านเจอนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังจำได้นะครับคำพูดนี้นะครับบอกว่า หลายๆคนไม่รู้ว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีสายตาใช้สายตาใช้พระเนตรนะครับข้างเดียวมาตลอดก็เลยบอกว่า เรา อยากรู้ว่ามันลำบากขนาดไหน มันฝืน เรียกว่า มันไม่สมบูรณ์แบบครับขนาดไหนเนี่ยให้ลองเราปิดตาข้างแล้วก็เดินทั้งวันดูนะผมเคยอ่านเจอมาแล้วก็ลองทำแล้วก็โอ้โห มันยังรู้สึกลองขับรถดูลองอะไรดูเนี่ยผมก็ลองขับรถแล้วก็ลองปิดตาคือมัน ความ แล้ว นึกถึงนะนึกถึงพระองค์ท่านแล้วท่านต้องเดินขึ้นเหนือล่องใต้อะไรไปทั่วเนี่ยโหผม อ่านข้อความนี้มาเนี่ยผมเคยเจอมานานแล้วนะครับยังอยู่อ่านมาแล้วยังจำได้ตลอดนะครับถึงเรื่องที่ว่าพระองค์ท่านมีพระเนตรข้างเดียวนะครับก็ลองดูครับ วันนี้ทุกคน มีเป้าหมายของชีวิตเนี่ยอาจจะเจออุปสรรคนะครับนั่นนู่นนี่นะครับอะไรต่างๆเนี่ยผมว่า ถ้าเกิดว่าเราเอากำลังใจจากพระองค์ท่านหรือว่านี่กำลังใจจากที่แม่หญิงคนแม่หญิงมาพูดคุยวันนี้นะครับผมเชื่อว่าจะเติมพลังและกำลังใจให้กับหลายๆท่านได้นะครับโอเคนะครับก็สวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ก็65 ล้านท่านนะครับต้องเป็น65 ล้านท่านตามแม่หญิงนะครับแล้วก็อนาคตก็ต้อง65 ล้านรหัสนะครับ100 ล้านรหัสอะไรก็ว่าไปนะครับที่โอเคแฮปปี้แน่นอนวันนี้ในเรื่องราวของสุขภาพแน่นอนครับอย่างที่บอกว่าเรื่องสุขภาพสำคัญนะฮะวันนี้ถ้าเกิดว่า ป่วยนะเราป่วยเกิดอาการป่วยเกิดขึ้นมากับร่างกายเราเนี่ยมันเสียเวลาจริงๆนะครับไม่ว่าจะเสียเวลากับตัวเองนะทำมาหากินไม่ได้แน่นอนแล้วครับ เดือดร้อนไหมเดือดร้อนกับคนข้างกายนะครับ จะต้องไปดูแลจะต้องไปเฝ้านะอันนี้ ในเรื่องราวของการเฝ้าคนป่วยการเฝ้าคนไข้เนี่ยอันนี้ผมก็ประสบการณ์ตรงนะครับเคยที่คุณแม่ป่วยเนาะต้อง สับเปลี่ยนบางทีขายของอยู่เนี่ยก็ต้องไม่ได้ขายของนะครับไม่ได้ของก็ตอนนั้นเคยขายของตลาดนัดนะครับก็ต้องหยุดขายของรายได้ก็หยุดนะครับมันเสียเวลาไปหมดเลยแต่ถามว่าเราหลีกหนีนะครับเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ยจริงๆแล้วหนีไม่ได้นะครับอาจจะแต่อยู่ที่ว่าจะทำไงให้เจ็บป่วยแบบให้น้อยที่สุดหรือว่าไม่ต้องถึงขั้นกับ โอ้โหต้องเรียกอะไรอ่ะ ถ้าเกิดมันเป็นไม่ได้เนาะถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพได้เนี่ยผมก็เห็นเยอะนะครับมีนะครับคนที่แก่ๆบางคนเนี่ย ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับไม่เคยป่วยเลยครับพอ ถึงเวลาเขาจะไปเขาก็ไปแบบง่ายๆอะไรแบบนี้อายุเยอะด้วยนะครับอย่างล่าสุดนะครับก็บางคนเนี่ยที่อย่างแม่ผมเองยกตัวอย่างครับต้องไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยโหหลายเดือนมากนะลูกๆก็ต้องไปเปลี่ยนกันเฝ้านะครับเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับถ้าเกิดกลับมาบ้านก็ต้องมาปั่นหยอดให้เข้าทางสายยางนะครับเกิดปัญหาของแม่ผมเป็นเบาหวานกับไตสาเหตุที่เป็นไตตามมาเนี่ยนะครับอย่างแม่ผมเนี่ยนะก็น่าจะเกิดจากการกินยานี่แหละนะที่เห็นกินยาเนี่ยเป็นกำๆเลยนะครับที่แรกเราก็ไม่รู้นะครับว่าโอ้โหกินแม่กินยาได้คงดีขึ้นหายขึ้นเราไม่รู้เลยว่ายาที่กินเป็นกำๆเบาหวานเนี่ยจะทำให้ไตตามมานะครับแล้วก็ มีปัญหาหลายอย่างนะครับในเรื่องของสุขภาพที่แม่ตามมาดังนั้นก็ภาพเหล่านี้นะครับก็ยังเห็นอยู่นะโดยเฉพาะ ปัญหาของความเจ็บป่วยเนี่ยมันทำให้เราเสียหลายอย่างเลยนะที่แน่เสียเวลาเสียรายได้นะครับเสียอะไรหลายๆอย่างดังนั้นสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญวันนี้นะครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์แน่นอนครับพบกับคุณหมอนะครับเดี๋ยวคุณหมอจะมาพบช่วงเช้าอีกวันนึงนะครับวันพุธนะครับวันพุธจะพบกับคุณหมอมาให้สาระความรู้ในช่วงเช้าอีกวันนึงด้วยนะครับ ดังนั้นอย่างที่บอก โอเคแฮปปี้ นะฮะนอกจากว่าจะเป็นธุรกิจ นะครับที่เหมือนครอบครัวนะครับเหมือนครอบครัวกันเองนะครับมีรอยยิ้มนะครับต่างๆนะครับสร้างความสุขต่างๆนะฮะวันนี้พูดไม่ค่อยคล่องเลย <laughs> ยิ้มก่อนเดี๋ยวผมยิ้มก่อนนะวันนี้พูดไม่ค่อยคล่องตื่นสายหน่อยนะครับนะ นอกจากจะได้เรื่องสุขภาพนะครับสร้างรายได้นะครับได้มิตรภาพนะได้ครบทุกอย่างที่โอเคปี้นะครับวันนี้เนี่ยเรามานั่งเรียนนะครับมานั่งเรียนมานั่งฟังให้มานั่งเรียนไหมมานั่งฟังดีกว่ามานั่งฟังมาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับจริงๆวันนี้ที่โอเคแฮปปี้เริ่มเป็นศูนย์รวมนะของแต่ละท่านแต่ละท่านที่มีความสามารถนะครับคนละเล็กคนละน้อยมีประสบการณ์คนละนิดคนละหน่อยเนี่ยเอามารวมกันเนี่ยนะครับเราเอามาประยุกต์ใช้เอามาปรับใช้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นจริงๆเขาเรียกว่าเราเนี่ยนะครับไม่ต้องไปเรียนจบสูงอะไรมากมายนะผมยังมองว่ามึง เคยคิดนะ ในการทำธุรกิจเครือข่ายที่ผมเคยไปผ่านๆที่เราเคยผ่านมากันนี่แหละประสบการณ์ตรงนี้ครับที่เราไม่ต้องมันไม่มีเรียนในห้องเรียนนะครับหลายๆอย่างนะซึ่งผมก็เชื่อว่าบางท่านบางคนนะอาจจะไม่เคยรู้ไม่เคยเจอมาก่อนแต่เราไม่ต้องไปจบสูงอย่างเงี้ยครับหลายๆเรื่องที่เราไม่รู้เนี่ยบางทีความรู้ที่เราได้จากคุณหมอได้จากอาจารย์นักศึกษาได้จากหลายๆท่านมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ย ผมว่าความรู้เหล่านี้ครับจริงๆผมว่าเหมือนเราได้จบปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกอะไรก็แล้วแต่ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่ เขาเรียกว่ายังไงนอกจากว่ามันไม่มีสอนในห้องเรียนด้วยแหละครับแล้วก็มันเป็นความรู้ที่ประสบการณ์จากตัวเองที่เอามาถ่ายทอดเอาไปส่งต่อดังนั้นเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านมากนะครับโอเคช่วงเช้านะครับเหมือนเดิมนะครับผมพูดไปด้วยผมรอว่าจะมีใครเพิ่มเติมไม่อยากวันนี้ต้องให้คุณหมอนะครับมาให้สาระความรู้เรื่องสุขภาพเต็มๆเลยนะครับคุณหมอมีอะไรมาเติมเต็มด้วยวันนี้นะ70 ล้านท่านแจกก่อนนะครับ พอดี วันนี้เสื้อบริษัทมาแล้วได้แล้วนะฮะเสื้อสีเขียวมะนาวสีสดใสนะครับใส่แล้วรวยนะครับใส่แล้วสบายใส่แล้วมีความสุขเดี๋ยวแจกวัน เดี๋ยวแจกพอดีมีเสื้อแล้วพร้อมส่งได้เลยนะครับเสื้อ สีเขียวเนาะสีเขียวเสื้อบริษัทเดี๋ยวแจกถึงตัวเช้านี้ยิ้มก่อนยิ้มก่อนนะครับยิ้มก่อนเดี๋ยวเช้านี้ฟังเสียงหัวเราะก่อนนะครับฟังเสียงหัวเราะสักท่านหนึ่งก่อนสักสองท่านดีกว่านะครับได้ยินเสียงหัวเราะนะครับผมว่าท่านนี้หัวเราะแล้วผมว่าจะต้อง หัวเราะตามด้วยพี่พิสูจน์ครับ หลายท่านไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่พิสูจน์นะครับคอยดูแลอยู่หลังบ้านคอยทำงานหลังบ้านคอยบริการอะไรหลายอย่างหลายอย่างเลยครับพี่พิสูจน์นี่คือ เรียกว่าหัวใจผู้ให้อีกหนึ่งท่านที่แอบอยู่นะครับแอบอยู่พี่พิสูจน์ครับ นี่อยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
พี่วิสุทธิ์เช้านี้อยากฟังเสียงหัวเราะพี่วิสุทธิ์หน่อยเอาสักนิดนึงทักทายก่อนทักทายก่อนทักทายพูดคุยกับพี่น้องสมาชิกสักนิดนึงแล้วก็หัวเราะให้ผมฟังหน่อยเอารอพี่น้องฟังหน่อย
ครับผมวิสุทธิ์คุณสวัสดิ์ครับ ไม่ค่อยได้
ครับ
โชว์มากมายนัก ก็คือขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ จะมีรายได้เดือนละ1 ล้าน ตื่นมาเช้าต้องยิ้มนะครับ ยิ้มเข้าไว้ เพื่อเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน mindset สมอง ให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ
หัวเราะก่อน หัวเราะก่อนหัวเราะดังๆไม่ค่อยได้ยินพูดไม่ค่อยได้ยินหัวเราะดังๆด้วย
หัวเราะไปให้ทั่วกล้องโลกเลยนะครับ <laughs> มีความสุขมากๆครับเช้านี้สมาชิกทุกท่านพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณครับ
โอเคหัวเราะแล้วมีคำอวยพรด้วยอ่ะโอเคแล้วกันมีชิ้นเสียงที่สุดหัวเราะแล้วอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านนะครับอะไรขออีกหนึ่งท่าน ขออีกหนึ่งท่านเนาะเอาเป็น เสียงคนอ่ะพี่คุณลีเปิดไมค์แล้วคุณลีใช่ไหมพี่ลีไหมว่าคุณลีใช่ไหมคุณลีครับ เปิดไมค์แล้ว ไม่รู้ว่าคุณลีนี่
สวัสดี
อ่ะพี่ลีเอาเนี่ยพี่ลีหัวเราะก่อนพี่ลีไม่ต้องพูดอะไรพี่ลีหัวเราะอย่างเดียวหัวเราะให้ฟังหน่อย
เมื่อคืนค่ะ
โอ้
ท่านประธาน
หัวเราะใช่ไหมพี่ลีครับ
หนูขำมากเลยบอกว่า
หัวเราะแล้วนะอ่ะ
นี่
โอเค
เอาของฉัน
เอาหัวเราะแล้วนะโอเคนะมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะกันโอเคครับพี่ลีปิดไมค์ด้วยนะครับขอบคุณครับนะครับมีเสียงรอยยิ้มก่อนนะครับช่วงเช้าเสียงหัวเราะนะครับโอเคคราวนี้แจกครับแจกก่อนนะครับก่อนที่จะฟังเรื่องราวดีๆจากคุณหมอนะครับสาระประโยชน์สาระความรู้นะครับที่มีประโยชน์มากนะครับ73 ล้านท่านพิมพ์มาครับ
อ่ะก็